เสียงปรบมือให้เพิ่นจักหน่อยนะครับ บั้งไฟ 10 ล้านนะครับ เสียงปรบมือ
เอาละครับ นี่คือบั้งไฟขนาดหน้า 10 นะครับ บั้งไฟ 10 ล้านนะครับ จากค่ายเทพเวลานะครับ กำลังติดตั้งบั้งไฟบนฐานนะครับ ที่ประเพณีบุญอำเภอพนมไพรนะครับ พี่เลี้ยงกำลังแหย่ต่อเข้าไปแล้วนะครับ นาทีระทึกใจใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ความมันความเร้าใจนะครับ นี่คือบั้งไฟขนาด 10 ล้านนะครับ หรือว่าบั้งไฟหน้า 10 นะครับ นี่คือไฮไลท์ของงานในวันนี้เลยนะครับ นี่คือไฮไลท์ของงานในวันนี้นะครับ เป็นบั้งไฟขนาดหน้า 10 นะครับ ใหญ่ที่สุดในงานนะครับ ไฮไลท์ของงานประเพณีบุญบั้งไฟพนมไพรเลยนะครับ บั้งไฟ 10 ล้านค่ายเทพเวลานะครับ บั้งไฟ 10 ล้านนะครับ ตอนนี้ 100% แล้วนะครับ ในการติดตั้งนะครับ
ผู้วิรชัยประจำ 40 ปี
ที่ฐานจุดที่ 1 นะครับ จากค่ายเทพเวลานะครับ 100% นะครับ ในการติดตั้งบั้งไฟบนฐานนะครับ นาทีระทึกใจนะครับ
ยกมือเลยครับ ฐานหนึ่ง
ไม่กี่วินาทีนะครับ ฐานที่ 1 นะครับ
ฐานสอง ฐานสอง
เอาละครับ นาทีระทึกใจนะครับ สำหรับบั้งไฟ 10 ล้านบั้งนี้นะครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ อีกหนึ่งกลอนลำเท่านั้นนะครับ ความเร้าใจความระทึกใจก็จะเกิดขึ้นแล้วนะครับ ที่ประเพณีบุญพนมไพรครับ นี่คือบั้งไฟ 10 ล้านนะครับ ไฮไลท์ของงานในปีนี้นะครับ
ยางคนลองเก็บภาพ ของภาพ
หางเครื่องชุดใหญ่ นี่คือไฮไลท์ของงานในมื้อนี้ครับ บั้งไฟ 10 ล้าน โอ้โห โอ้ โอ้โหครับ ทะลุขี้เมฆเข้าไปเลยนะครับ บั้งไฟ 10 ล้านไฮไลท์ของวันนี้นะครับ สุดยอดมากๆ ครับ
ร่วมยินดีช่วยกันนะครับ